มามาพี่น้องกินวันเกิดหลาน พู้นน่ะเบ้ยซอยจุมันแต่แซ่บแท้เอาจุจุใหญ่เสียง
ครับผมครับ
เบ้ยแต่แซ่บแท้พี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มขมขมขมไตบ่เอาเรื่องพี่น้อง
ครับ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  ไม่ยาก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 โอ้ย
เพียปลาเผา เอายายด่วนมามาติ
บ่
เนี่ยปลาเผาพี่น้อง้เอ้ยลองดู
โอ เดี๋ยวเราไปตรงนี้แม่มันครับ
กินงานมันเกิดหลานมามาพี่น้องกำลังแซ่บ
ใส่ว่าเกี้ยวเนี่ย หาเอ้ยเนื้อกูดีๆเอาขี้ใส่
โอ้ยปิ้งปลามามาพี่น้องอีกสองโตบรรยากาศบ้านนอกของนาเฮาพี่น้องเอ้ยกินกันมึงดูปวดเบียร์
บ่ล่ะเมียแม่
พูดน่ะ
บ่เป็นมื้อนี้บ่ล่ะมื้อนี้
ขวดน้ำแข็งมันขาดแล้วเด้อว่าเด้อ
เนอะ
ขวดน้ำแข็งมันขาดแล้วน้ำขาด
เนี่ย
แซ่บแซ่บนำกัน
แล้ว มันธรรมดา
งานวันเกิดหลานจ้ะพี่น้อง
เราซ้อมเราเนี่ยมา
เผาป่าสามหม่อง
บ่กินเดี๋ยวนี้บ่
ว่าเคยเฮ็ดเคยทำซื่อๆเด้
กินอยู่บ่ได้เอาทุกๆมาเอ็มมากินขอเด้อ
หลังจากปีใหม่แล้ว
ทุกๆมาเอ็มมากินขอนะ
ก็มากินงานวันเกิดหลานพี่น้อง
อืมอยากเรื่องบ้านหลังแห้งสบาย
เรียกว่าเรียกกินได้ไหมนี่หินเตะ
เออเห็นดังท่วมเนาะ
โอ้ยอยากกินดอก
เพิ่นเข้ามาอีกใกล้ๆพอเอ้ยอย่าไปอยู่ไกลปานนั้น
หวานเนี่ยตัว มันอายไหมครับ
มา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 
เนี่ย
นั่งกันเมื่อทุกคนอยู่เนาะพี่จะน้องเนาะ
บอกซื่อๆดิ
บัวลอยเนี่ย
อืมแล้วแล้วบ่ต้องห่วง
บัวลอย บัวลอยเมียบ่มาบ่มาแล้วเปล่าเนี่ย
ตัดเลี้ยงบ่ยากแล้วแล้วว่าตัดเลี้ยงกินฟางน้ำมูบ่เปลี่ยน
เขาจะว่าเป็นหมอเขาจะนำ
สร้างมันเสีย
ที่ตัวเท่าไหร่ที่ตัวเท่าไหร่
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องงานวันเกิดบ้านนอกคอกนาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ไว้หลังๆเราลืมข้าวห้ามลูกน้องแรงมากนะเรียบร้อยไปเลยว่าเจ้า
หนาวบ่พี่น้องทางพุ่นทางนี้หนาวหนาวหนองบัวลำภูบ้านเฮาหนาวคักขนาดเลยจ้ะทุกคน